สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีจ้ะยินดีต้อนรับเข้าสู่อิสานวีซ่า วันนี้ขอรัดคิวมาอยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์ฮอลแลนด์พี่น้องจ๋าตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่จ้าวันนี้มาจากคุณพี่นะคะ วันนี้ไม่อยากจะเปิดเผยเอ่ยนามนะคะ แต่ว่าคุณพี่ก็จะมาเก็บตอนนี้กำลังเก็บอยู่นะคะ แล้วก็โชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไร ล้างน้ำเห็นไหมคะ ทุกคนสวัสดีนะคะ มันจะเป็นรูๆใช่ไหมคะคุณพี่ขา มันจะเป็นรูๆนะคะ มันเป็นรูๆถ้าเราตรงไหนที่มันเป็นรูๆนะ แล้วเราเอามือแหย่ลงไปนะคะ มันก็จะเป็นหอยแบบนี้ เพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม สวัสดีจ้ะทุกคน หนูจะมาพาทุกคนมาเก็บหอยสวัสดีจ้ะคุณนัชชา นี่จ้ะหอยจ้ะ เราต้องดูว่าตรงไหนมันเป็นรูๆนะจ๊ะ เนี่ย มันเป็นก้อนๆ มันเป็นตัวๆ เยอะมากเลยน่ะ เนี่ย นี่จ้ะทุกคนเห็นไหม หอยจ้ะสวัสดีจ้าทุกคนนี่ นี่จ้ะเห็นบ่เต็มเลยจ้ะทุกคน สวัสดีจ้าทุกคนจ๋าสวัสดีจ้ะตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ทำคลิปเนี่ยคุณพี่เห็นไหมคะอุ้ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่คนอะไรนะคนฮอลไม่ใช่ฮอลแลนด์สิดูสิคุณพี่มันเต็มน้ำอยู่เลยนี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้วเห็นไหมวางลงเลยค่ะคุณพี่ขานี่นะคะป๊าดเนี่ยรูๆอย่างเงี้ยน่าจะเสร็จหนูนะคะคุณพี่ น่าจะเสร็จคุณพี่นะคะ ถ้ามันเป็นรูๆเป็นรูๆเป็นอะไรยังไงเนี่ย ตามแล้วตามแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโชว์สิคะนะคะ มาเก็บหอยกันนะคะ ทุกคนบรรยากาศนะคะ เนี่ยรูอย่างเงี้ยน่าจะใช่เนี่ยคุณพี่ขาเนี่ยเป็นรูอย่างคะเขาต้องขุดตามรูมันนะคะเห็นไหมตามแล้วตามแล้วนั่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเออใช่ใช่ใช่นั่นเห็นไหมอ๋อนั่นน่ะเนี่ยทุกคนมาเด้อจ้ะเด้อมาเก็บบักหอยพี่น้องจ๋าผู้ใดขออ่านสื่อก่อน สวัสดีจ้ะคุณพี่คุณพนรัตน์อยู่จุดไหนของฮอลแลนด์ครับ พี่จะไปหามาเลยจ้ะอยู่ที่เมืองกุสนะคะ เมืองกุสเมืองอะไรไม่รู้นะคะ คุณพี่เคโกะพามานะคะ นี่นะคะ ทุกคนเราเก็บประมาณ10 นาทีนะคะ เราได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนขามันทำไมมันเยอะขนาดนี้ แล้วเขาเก็บนะคะเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มนะคะคุณพี่ได้อีกแล้วเห็นไหมล้างน้ำค่ะล้างน้ำค่ะเนี่ยเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมมีเป็นบักหอยหวานเด้อบ่แม่นบักหอยนั่นนี่พี่น้องจ๋านี่จะเบิ่งเห็นบ่นี่จ่อลงไปแค่นี้เองนะจ๊ะนี่จ้ะเขามาเก็บกันแบบอุ้ยนี่ไงเจออีกแล้ว เห็นไหมไหนล่ะ ไปไหนซะล่ะที่รัก นี่จ้ะสวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีจ้ะน้องเบิร์ดหอยตัวใหญ่น่ากินจัง น่าสนุกจังเลย คุณปีนางคุณกูสกูสค่ะกูสค่ะ มันมีทุกที่มาเลยค่ะ มาเลยค่ะทุกคน มันเยอะแยะแต่เป๊ะขายไก่เต็มไปหมดเลย นี่อู้ดูดูดิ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 ภาพชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขียนมาบอกหน่อยนะ ภาพชัดหรือไม่ชัด อะไรยังไงก็ว่ากันไป เนี่ย กระถาดก็น้อยเกินไปซะแล้วสำหรับวันนี้ คุณพี่ก็แบบว่ามีความสุขนะคะแบบว่ามารับลมมารับโอโซนเนาะ ทุกคนนี่พี่น้องจะเบิ่งแหม นี่จ้ะเลือกเอาเลยจ้ะ ไหนตัวเบ้อเร่อเลย ล้างน้ำเลยคุณพี่คะล้างน้ำให้เพื่อนๆดูนะคะ นะคะนี่ค่ะโอ้ตัวเบ้อเร่อเลย แดดออกสวยงามอร่ามตาอลองชองอแลงแชง เนี่ยทุกคน ได้อีกแล้วนะ ตายแล้วทุกคนพี่น้องจ๋ามาดูนะจ๊ะ เทศกาลเก็บหอยนะคะเดี๋ยวจะพามาดู คน เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะนี่ก็ใช่จ้ะเนี่ย มันนอนให้เราเก็บก็มันนอนรอเราอยู่ก็มีนะจ๊ะทุกคนจ๋า ล้วงลงไปเนี่ย เนี่ย พี่น้องนี่ล้วงลงไปนี่จ้ะ มันนอนรอให้เราเก็บเดี๋ยวไปดูเขาเก็บนะ ไปดูคน ประเทศไต้หวันนะคะ Have a lot now Hey นี่เห็นบ่พี่น้องได้เยอะ and this one have a lot how many kilo วู้พี่น้องตัวใหญ่ๆเลยจ้านี่ดูจ้าอันนี้ของคนไต้หวันนะคะ เนี่ยจ้ะเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บของเราดีกว่า นะพามาดู คุณพี่ก็เก็บของเรา อุ้ยมีปูด้วยอ่ะ อุ้ยปูมันไม่ตายนะเนี่ยมันเพิ่งอุ้ยนี่ทุกคนเขานอนรอให้เราเก็บจ้ะทุกคนคะตัวใหญ่มากเลย โอ้ยข่อยก็สิเป็นลมเหรอเด้อมื้อนี้ พี่น้อง เจ้าเบิ่งเด้อจ้า เดี๋ยวสิไปขอสวัสดีกัน ลมพัดวูวูวีวีบอกว่าสั่น ลมพัดวูวีวีแม่นบ่ ลมแรง ลมแรง สวัสดีจ้ะคุณพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านี่บักหอยเด้อจ้าเด้อเทศกาลเก็บหอยประเทศฮอลแลนด์นะจ๊ะเรามาที่ฮอลแลนด์น้ำไหลชงแชงชงแชง วันนี้จะเบิ่งบักหอยเนี่ยไปกินแซ่บบ่นี่พี่น้อง อ้าวอุ้ย คุค่อยมันก็จะน้อยเกินไปแล้วใช่เปล่า แล้วใช่ไหมพี่น้องจ๋าบักหอย ของขุดค่อยตรงไหนเนาะทีนี้นะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะพามาขุดกันนะ เขาจะคุณพี่บอกว่าให้หารูมันนะจ๊ะ ถ้าได้รูมันแล้วก็จะต้องเจอแน่นอน นี่จ้ะ ได้ไหมได้ไหมคุณพี่ คุยไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ไง เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันเป็นรูๆอย่างนี้น่ะ เนี่ย มันเต็มไปหมดเลยพี่น้องจ๋านี่ นี่นี่นี่ นี่เห็นบ่ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยเต็มแล้วจ้ะ สู้ชีวิตมาก ชีวิตยูทูบเบอร์วันหนึ่งทำอะไร วันหนึ่งก็มาเก็บหอยเก็บปูเข้าป่าเข้าดงอย่างนี้เลยจ้ะทุกคนจ๋า ขอบคุณเด้อกดไลค์มา8ท่านนะผู้ใดกดไลค์ขอให้กินหอยน้ำข่อยแซ่บๆเด้อ ผู้ใดก็ได้ นะ เนี่ยทุกคน อุ้ย เนี่ยมันอยู่ลึกๆน่ะ ต้องคุ้ยขึ้นมา เนี่ย พี่น้อง บรรยากาศเพิ่นก็ได้หลายหลายเนาะ เนี่ยคุณพี่ก็เดี๋ยวอ่านบรรยากาศดีมากค่ะลมแรงไหมทุกคน หอยตัวใหญ่มาก จะเป็นลมเมื่อย เมื่อยนะบักหอย หอยตัวใหญ่มาก นอนรอให้เก็บ <laughs> จุดไหนของฮอลแลนด์ผัดชาเอาไปผัดพริกเผาเนาะหาถุงมาใส่ คุณพี่ก็เอาถุงมาค่ะมันก็เต็มถุงแล้วค่ะ ภาพไม่ชัดมีภาพชัดไหมคะหอยอวบเยอะเลย นะเขาบอกเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยทุกคน เนี่ย เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะได้แน่นอน เนี่ยข้างล่างเนี่ย มันต้องเอามือล้วงอย่างนี้น่ะ ไม่ต้องหน่วยบักหอยอ่อยต่อย ไหนคุณพี่เต็มมือแล้วไหนโชว์สิคะมาล้างน้ำเนี่ยคุณพี่เนี่ยคุณพี่หาเก่งกว่าหนูนะคะ ทุกวันนี้คุณพี่เป็นเอ็กซ์เพิร์ทแล้วค่ะ นี่นี่พี่น้องนี่จ้า เอ้าทำไมของฉัน
มันไอ้รูขาว รูทั่วไป
มันเป็นรูๆใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะบอกว่ารูแบบไหน
รูเขาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อย่างนี้ใช่บ่แม่นบ่
น่าจะ มันจะเป็นรูขาวๆอ่ะ ไม่ใช่
รูขาวๆเหรอคะ นี่ก็ไม่รู้จะหารูเลยยังไง แต่มันเยอะเนาะ
เยอะ
ดิฉันก็ไม่รู้ไม่รอรูแล้วค่ะเก็บเลยนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมจ๊ะ
ใช่
ตัวเบลเลอร์เลยนี่เห็นไหม มีทั้งบักหอยแครงบักหอยหวานพี่น้องจ๋าสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะจ๊ะเด้อ เนี่ยได้อีกแล้วอู้ยเนี่ยดูสิคะคุณพี่คะเก็บเพลินเกินห้ามใจเลยค่ะทุกคนขา นี่จ้ะ นี่จ้ะโอ้ย ไม่มีที่ใส่แล้วดูสิเขาอวบมากใช่จนแบบว่า เขาปิดไม่หุบอ่ะทุกคน นะได้อีกแล้วได้อีกแล้วอุ้ยนั่นไงนั่นไง ไม่ใช่เหรอ นี่ค่ะทุกคนขา ได้อีกแล้วไหนดูคะไหนสิคะ อ่ะ นี่มันตำกึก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 พี่น้องเทศกาลเก็บหอยจ้าพี่น้องมาเก็บหอยนำกันเด้อจ้าเด้อ ทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้ดูมันออกจากถ้วยฉันแล้วเนี่ยทุกคน มันออกจากถ้วยข่อยแล้วพี่น้องเห็นบ่บักหอยนี่ ภาพไม่ชัดใช่ไหมคะคงจะต้อง ขอภาพกว้างๆหน่อย คุณยายประเทศย้ายประเทศดีไหมหนอ <laughs> ภาพบ่ชัดติมันเป็นจั่งใดมันจึงภาพว่าภาพบ่ชัดบัดทีนี้ มันอยู่ไกลโลกบ่ เขาได้ตัวใหญ่ๆเลยนะ เขาต้องหารูมันน่ะทุกคน เราต้องหารูมัน เดี๋ยว คุณพี่หาเก่งกว่าฉันแล้วเนี่ยในคนโอ๊ยมันหก พี่น้องจ๋าภาพมันหกอันบักหอยข่อยหกข่อยเอาไปบ่ได้แล้วพี่น้องจ๋า ตะกร้าข่อยก็มาน้อยน้อย ข่อยก็บ่มีสิ อิหยังสิเว้าแล้วเนี่ยอันนี้เขาก็เก็บกันอันนั้นเขาล่อกุ้งนะจ๊ะทุกคนนะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยมีคนเต็มไปหมดเลยทุกคน ดูดิ เห็นไหม เนี่ยพี่น้อง พี่น้องจ๋าข่อยก็ถึงใส่ นะคุณพี่ก็ตูดโด่งตูดโด่งอยู่อะค่ะตูดโด่ง ก็แบบว่า สวัสดีทุกคนนะใครที่ภาพชัดหรือภาพไม่ชัดอะไรยังไงก็บอกหน่อย นี่อีกหนึ่งตัว นี่จ้ะ อันนี้เอาออก แกบอกว่ามันเป็น รูขาวๆเหรอ อย่างนี้เหรอ นี่ไงเจออีกแล้ว เนี่ยทุกคน อุ้ย มันอยู่ตรงไหนก็มีน่ะ ได้กี่ตัวคุณพี่ขาไหนดูซิในโซนอุ้ยคุณพี่ขา นี่ไงรูขาวๆใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
มันจะเป็นรูเล็กๆกันลูก
อ๋อแบบนี้แบบนี้หรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ นะไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะมันจะเป็นแบบไหนแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยจะขุดตัวขาวๆแบบนี้เปล่าอันนั้นไงนั่นไงนั่นไงตัวมันข้างล่างเห็นอยู่
ไม่ใช่
เออนี่ไงทุกคน
กดไปมันจะกดเจอเลยไง
มันจะอยู่ไม่ลึกไม่ลึกใช่ไหมฮะ
ไม่ลึก
มันไม่ลึกใช่ไหมฮะอันนี้นะฮะ อันนี้ก็คือ ตะกร้าของเรานะคะทุกคนขา นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้ามันภาพไม่ชัดเดี๋ยวค่อยก็จะ ไปไลฟ์สดที่อื่น เนี่ย ตัวหน่วยบักหอยตัวนี้
เนี่ยเห็นไหม
นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงล้างน้ำเลยค่ะคุณพี่ขา นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เห็นไหมจ้า บ่ต้องไปเมืองไทยอยู่ยุโรปก็มีทุกอย่างใช่ไหมคะแมนบอพี่น้อง
ถ้าเรื่องอาหารการกินในทางถ้าเรื่องหอยอาหารทะเลที่นี่จะดีกว่าเมืองไทย
อาหารทะเลที่เยอะเนาะ แล้วมันก็จะหาง่ายเนาะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น
เป็นอะไรอะ
พวกผักผลไม้อะไรเงี้ยเมืองไทยเราดีกว่า
เมืองไทยจะดีกว่าจะเลิศกว่าลูกใหญ่กว่าเนาะ
นะ
กุ้งหอยปูปลาที่นี่น่ะเนาะเยอะ <sighs> โอ้ย เนี่ยพี่น้อง พี่ก็คุยเล่นคุยเขี่ยไปตามประสา นะคะทุกคน นี่จ้ะทุกคนจ๋าเนี่ย ทักรอบวง พอดีลูกโทรเข้า บอกต้องไปเมืองไทยน่ะได้มาอีกแล้วน่ะเมื่อกี้น่ะ แป๊บๆน่ะ ค่อยก็จะวางอันนี้ทิ้งนะเนี่ย มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้บักหอย
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ไหนคะ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมรูอย่างเงี้ยเราก็จับมันจุ๊บขึ้นมาเลย
ไหนมีหรือเปล่า
อ้าวไปไหนวะ
ไม่มี
หลอกลวงชาวบ้านอีกแล้ว
หลอกลวงอีกแล้ว คุณหลอกดาว นี่ทุกคนนี่เห็นไหม นี่ เห็นบ่จ้า นี่โอ้ตัวใหญ่เลย นี่เจ๊คุณพี่หนูก็เจอตัวใหญ่นี่ไหนยังไงคะ
นี่
นี่อุ้ยล้างน้ำเลยค่ะคุณพี่
อันนี้ไม่หลอกดาว
เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ อุ้ยเลิศ
เนี่ย
ได้เจออีกแล้วไม่หลอกดาวอีกแล้วอุ้ยตัวใหญ่มาก
ไม่หลอกดาว
ล้างน้ำเลยคุณพี่คะ
ถ้าเจอแหล่งมันก็คือจก
ก็คือ
มันขึ้นมาเลย
จกขึ้นมาเลยนี่เห็นไหมทีละสองทีละสามเนาะ ป้าจิโทพี่น้อง โอ้ยนั่นน่ะเจออีกแล้วดังกุดกวดนี่แสดงว่าต้องใช่
ใช่
นี่ล้างน้ำเลยค่ะ
ถ้าเจอรูมันอะนะ
ถ้าเจอรูมันนะคะรูมันเป็นยังไงคะคุณพี่ขาชี้ให้ดูหน่อยแบบนี้ไหม อย่างนี้เหรอฮะ
เห็นปะเราจะถ่ายให้ดูรูแล้วมันก็
หายใช่ไหมฮะ มันจะต้องแบบว่าแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่มันดังก๊อดๆเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหม
ไม่ใช่อีก
มันอาจอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ต้องดูรูนะคะทุกคนเนี่ยนี่รูแบบนี้หรือเปล่าคุณพี่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ อ้าวต้องหารูกันไปนะคะชีวิตนี้ อยู่กับรูนี่แหละค่ะหารู ล้นถ้วยแล้วนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เพิ่งมานะจ๊ะ พี่น้องบอกหอยไม่ตัวน้อยใหญ่ๆจะเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า คอยละสะออน มาทันไลฟ์สดคุณ K9K นะคะ อันนี้อุ้ยเขาได้คนละเยอะมากเลยนะ โอ้ดูที่เขาเสียชีวิตหอยที่เขาเสียชีวิตแล้วก็เยอะมากเลยนะ ทุกคนขา ป๊าดบักหอยแหม ฉันอยากจะรู้จังว่าเป็นรูยังไงเนี่ยฉันดูไม่ออก มันเป็นรูยังไงหนอ อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เย้ย
มีกุ้งด้วยมีปูด้วยใครอยากได้ปูโอ้ยปูปูปู นี่ใช่ใช่ใช่เสียงดังกวดๆเนี่ย ไหนไหนนั่นนั่นไงนั่นไงล้างเลยล้างเลยโชว์เลย โชว์เลยค่ะนี่ค่ะว้ายตัวใหญ่แต่คุณพี่มาหนู โอ้ยทำไมตัวใหญ่จังเลยทุกคนสวัสดีจ้า นี่ ป้าสุดยอดสุดยอด อลังการล้านเจ็ด นี่จ้ะบักหอยจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ได้เบิ่งไลฟ์สดคุณเบิร์ต นี่ได้อีกแล้วคุณพี่ <laughs> คุณพี่คุณพี่เกรงใจหนูหน่อย <laughs> คุณพี่คุณพี่หาแบบหาคุณพี่หาแบบไม่เกรงใจหนูเลยนะคะ ทำไมฉันหา อีกแล้วเหรอ มันจะตำเปาะๆเลยเนาะ นี่นี่นี่เห็นไหม นี่มันจะ เห็นไหม มันจะตำแล้วเราจะรู้สึกได้แล้วว่ามันใช่อ่ะ นี่ เนี่ยทุกคนว้าย เนี่ย พอได้รู้แล้วก็ได้เลยนะคะทุกคนขาตายกรี๊ด อุยตายไว้กรี๊ดพี่น้องจ๋าเลิศหรูอลังการแห้งเก็บหอย เอาล่ะพี่น้อง เอาซำนีก่อนนะจ๊ะเด้อไลฟ์สดกันให้เห็นแบบเมาเมามันๆจะดูต่ออีกไหม คุณพี่กัลยาหายไปแล้วค่ะหายไปกับสายลม ตัวใครตัวมันแล้วค่ะทุกวันนี้ <laughs> เพราะอะไรไม่รู้ เพราะว่าหาแล้วมีความเมามันนี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เนี่ยทุกคนจ๋า นะ เนี่ยได้เยอะมากเลย เนี่ยโชว์ค่ะโชว์ค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าเราโกหกนะไม่ใช่เราไม่ได้โกหกนะ มันมีจริงๆมันเป็นจริงๆ เนี่ยเราจะได้แบบว่า มันเป็นรูยังไงเนาะฉันหารูก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะดู
จะดูรูนะคะ เนี่ยทุกคนจ๋าเอาล่ะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูใหม่นะ เดี๋ยวตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าเสียงลมมันแรงไปหน่อยนะ เนี่ยสวยงามมาก โควิดซาแล้วเจอกัน นะคะเอาล่ะ สวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบาย